ดีค่ะ พบกับช่อง
Pentor and 3Tang
โอเคไหนทำท่าช่องใหม่สิ Pentor and
3Tang
เก่งมาก วันนี้นะคะเราก็จะมาทุบกระปุกกันเพราะว่ากระปุกเด็กๆเต็มหมดแล้วจะมาดูดีว่าแต่ละคนเก็บตังค์ได้เท่าไหร่กันบ้างอ่ะเอาแยกซิอันไหนของใครกระปุกใหม่3กระปุกเอาออกมาก่อนกระปุกใหม่3กระปุกเพิ่งซื้อมาวันก่อนที่ถ่ายคลิปไปโอเค
นี่เป็นต่อ
อันไหนของ Pentor
นี่
อันไหนของแตงกวา
นี่
อันไหนของแตงไทย ของแตงไทยยังไม่ต้องทุบนะเพราะว่ามันยังไม่เต็มเพราะว่าปกติแล้วแตงไทยไม่ได้เงินไปโรงเรียนแตงไทย กระปุกมันยังเหลือเยอะอยู่เลยเอาไว้หยอดให้มันเต็มๆก่อนเอาเงินพ่อมาหยอดให้เต็มก่อนค่อยทุบเพราะปกติแตงไทยไม่ได้เงินไปโรงเรียนก็เลยไม่ได้หยอดกระปุกเพราะว่าซื้อเป็นขนมขนมให้
ใช่นอกจากแตงไทยจะขโมยแล้วไม่หยอด
ใช่นอกจากแตงไทยจะขโมยของพ่อกับของแม่แล้วไปหยอดเองแล้วก็นอกจากนั้นแตงไทยช่วยงานแม่ให้ไปหยอดแล้วก็บางทีอยู่ดีๆแม่มีเศษแม่ก็ให้แตงไทยไปหยอดแตงไทยถึงจะได้หยอดแตงไทยไม่ได้หยอดประจำเหมือนพี่ต่อพี่กวาเพราะไม่ได้มีเงินเดี๋ยวมาทุบของพี่ต่อก่อนเพราะว่าถ้าทุบของแตงไทยปุ๊บมันจะเสียดายกระปุกนะลูกเพราะมันยังไม่เต็มแต่ของพี่ต่อกับพี่กวาเขาเต็มแล้วนะลูกนะหรือหนูอยากทุบอะ
อยากทุบไหม
อยากทุบใช่ไหม
อยากก็ได้ครับ
อ่ะโอเคอ่ะเริ่มของพี่ต่อก่อน หลบก่อนนะเดี๋ยวโดนลูกเธอเอาผ้าดีๆกระพือดีอ่ะไป
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวหัก
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวมันกระจัดกระจายอ๋อส่วนแม่ก็ถ่ายคลิปไปอุ้มบีโมไป พ่อระวังมันบาดมือนะอันนี้ของพี่ต่อใช่ไหม
ช่วย โอ้โห
ของพี่ต่อสะดุดได้1 ล้านบ้าจะถึงเหรอแต่เต็มกระปุกมากเลยนะ
20 20 20 20 20
น่าจะหลายพันอะ
แป๊บนึงลูกแต่ของแตงไทยแก่เหมือนกัน
เออระวังระวังเดี๋ยวมันกระจัดกระจาย และนี่ก็คือของพี่ต่อนะคะ เอาทีละ step เดี๋ยวมันปนกันเดี๋ยวเรานับของพี่ต่อก่อนแล้วก็เป็นถุงเป็นถุงถุงใครถุงมันอ่ะพ่อนับของพี่ต่อพี่ต่อช่วยกันนับเป็นแตงกวากับแตงไทย
มาแยก
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวขอนับของพี่ต่อก่อนอ่ะ Pentor ช่วยพ่อนับ
2
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูตอนนับเสร็จนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะ อันนี้ของพี่ต่อนะไหนพี่ต่อยิ้มหวาน
พี่เค้ก
โอเค อ่ะนับ
ไม่ค่อยผมเลย
ไปแยกเหรียญ1 บาทกับเหรียญ2 บาทให้พ่อ ดูความ รู้ไหมอะไร
ครับท่านบอก
มันเอา cotton bud ไปหยอดกระปุกออมสินไอ้แทงไทยแน่นอนไม่ต้องสงสัย กินเลยลูกปิดฝาด้วยนะลูก
เหลือ2 บาททำไมไม่
เอาไว้แถวแถวพี่ต่อก็ได้
จะไปทางไหน
เฮ้ยไกลไป
ไม่ใช่ขยับเสือ
ไอ้ไทยไปไหนวะไทย ไทยขา ไทยอยู่ไหนวะไทยขา
เขียนดิ
โอ้โหแพนกล้องไปตั้งนานกูนึกว่าอยู่ในห้องรู้ไหมลูกมึงอยู่ไหนไอ้เป็ดหน้าตู้เย็นนู่น
หาขนมมาสิ
เออออกมาออกมาแตงไทยพอแล้ว ว่าไงโมโม่ กินนมเสร็จแล้วสบายใจ สบายใจเขานับกันอยู่
เหรียญบาท
เอ็งไปหาอะไรกินในตู้เย็นอีก
ไม่กินลูกไม่เอา
โอ้โห
ใครจะกินไพ่เหรอแป้งพี่ต่อสองให้
เหลือเงินมาหยอดกระปุกกี่บาทลูก
14 บาทครับ
แตงกวาวันนี้เหลือเงินมาหยอดกระปุกกี่บาทลูก
5 บาท
บาทลูก
5 บาทค่ะ
แตงโมเหลือเงินมากี่บาทลูก เอาไม่ได้ไหมแตงไทยเหลือเงินมากี่บาทลูก
บาท ได้เยอะ ไทย
แตงไทยไม่ได้เงินแตงไทยได้ขนมกับนมใช่ไหม โอเค เธอแว้นไปซื้อถุงมาเหรอ
เออ25 บาท
นับเสร็จแล้วในโชว์ถุงเงินสิ โอ้หนักมาก ได้เท่าไหร่พ่อพี่ต่อที่นับเมื่อกี้
4,225 บาท
ไหนขอแพนกล้องดูใกล้ๆหน่อย
โห
ขอดูที่พ่อเขียนหน่อย เป็นต่อ 4,225 บาทโอเคตบมือให้พี่ต่อหน่อยทุกคน
ว้าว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 
หลบไปไทย
มันเป็นรางวัลของเด็กดีเลยนะเนี่ยกว่าลูกจะเก็บได้แต่ละบาทมัน
เดี๋ยวพี่กวาก่อนของหนูมันเดี๋ยวหนูไว้ที่หลังสุด
เขาเรียกว่ามันเป็นความ
ของหนูต้องปิดเพราะของหนูเจ๋งสุดโอเคไหม อ่ะ
เขาเรียกว่ามันเป็นความมีระเบียบวินัยในการเก็บเงินของลูกนะลูกเนาะ
หลบอันนี้เดี๋ยวกระจายลูกหลบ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 
อันนี้มันเป็นแก้วนะ
ลูกเก็บทุกวัน ลูกเก็บทุกวัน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 อย่างเงี้ยให้ไปโรงเรียนก็เก็บมาหยอด
แตงไท
เหลือมาหยอดทุกวัน
ย อันนั้น
หลบ
อ่ะต่อไปเอาของใคร
เดี๋ยว
หอยกว่า
อ่ะมา
แตงไทยอะ มันจะกระจายนะอันเนี้ย
ใช่มันเป็นเศษนะเดี๋ยวมันเหยียบ
ว่า หนูว่า
มาแตงกวาเจ้าของเงินมานับที
ว้าว
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เนี้ยเอ้ยมาดู เนี่ยเขียนไว้ว่าแตงกวา โอ้ยไม่ถึง แตงกวาพ่อหยิบเศษไอ้นั่นแตงคำว่าแตงกวาขึ้นมาให้หน่อยไม่ถึงกล้องไม่ถึงโอ้ยเดี๋ยวบาทเดี๋ยวบาท
อุ้ยเดี๋ยวบาท
เฮ้ยตังไทย
แตงกวาแตงให้เดี๋ยวบาท
เดี๋ยวบาทลูกไม่เอา
เมียอย่าเพิ่งให้พ่อเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนับ
ใครยังไม่อาบน้ำ
แตงไทยทำไมไม่อาบน้ำล่ะลูก
ไม่แตะ
คนอื่นเขาอาบหมดแล้วนะคะลูกแม่ก็อาบแล้วพี่กวาพี่ต่อก็อาบแล้วเหลือพ่อยังไม่อาบกับน้องโมกับน้องไทย หนุนแบงค์ร้อยอ่ะ เออนั่นไงอีกแบงค์ มาวาง
แบงค์ร้อยเยอะดีนะ
นี่ก็จะได้มา
เหี้ยทวดกลัวละ
เธอไปกินก่อนก็ได้
เออก็กินสักคำสองคำแหละหิวจะเป็นลม ไปกินกับยายทวดไปล้างมือก่อน เป็นต่อพาน้องไปล้างมือแตงกวาจะกิน
ไปกินข้าวก่อนได้เดี๋ยวพ่อนับให้
ข้าวกับยายทวดไหม กินไหมจะกินกับยายทวดไหม ไปกินเดี๋ยวนับเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูว่ากี่บาท
ปลามากิน
กินข้าว
นะเอ๊ะ
ข้าวเหนียว
ก็บ่หงายมันไว้
ข้าวเหนียว อ๋อยข้าวเหนียวบไดฮั่นนี่อุ่นตัว
มันก็อุ่นหัวน่ะมันเหนียวกินยาก
มีอะไรที่เด็กกินได้ป่ะน่ะ
มีปลานี่ไง
จะกินได้บ่หมกปลา
มันเผ็ดบ่ หัวลาบ
หมกปลาก็ลาบมันก็เผ็ด
จำคำสองคำนี่
มันมัน ลูกก้างมันก้างสิทิมใส่
ใน หนูดุงลองกินโชว์ดิ
ทองยางมาทิมก้าง
ซุปบะเขือซุปบะเขือ
ทิมทั้งนี้ทั้งไทยตัว
อันนี้ลาบปลายายทวดทำเอง
ก้างมันจะไปถือของ
อันนี้หมกปลาอ่ะกินลูก ลองกินดูอาหารอีสาน
กินได้ต่อกินลองดู
ข้าวเหนียวหมดละ
ข้าวเหนียวหมดละ
อ้าวหมดจังได้เต็มติบอยู่โลกแม่บ่อุ่นอยู่แม่ว่ามันเหนียว
มาถึงในมือพี่จ๋า
หัดกินสิ
หัดกินลูกอาหารอีสานใครสู้แล้วนะคะพ่อสู้ตายอยู่คนเดียวนะคะนับเสียง
เดี๋ยวค่อยกินพ่อไปหาก่อน
ไปกินกับทวดนู่น เอาทวดกินเสร็จแล้วเหรอ นู่นทวดอยู่นู่น ทวดอยู่นู่น
โตโต้ มี
ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พ่อนับจนตาลายแล้วนะคะอ่ะสรุปคือได้พอๆกันเลยนะยอดที่ออกคือของเป็นต่อได้เท่าไหร่ครับพ่อ
4,247 บาท
ของแตงกวาได้เท่าไหร่ครับ
4,260
ต่างกันกี่บาทครับ
13 บาท
ไอ้กวาชนะไป13 บาท แตงกวาเก็บตังค์เก่งมากตบมือให้แตงกวาหน่อย ตบมือให้พี่ต่อหน่อย ตบมือให้พี่ต่อหน่อยแล้ว แต่แม่ยังไม่ได้ให้พี่ต่ออีก60 บาทค่าจ้างถ้ารวม60 บาทค่าจ้างที่แม่จ้างพี่ต่อ ก็จะเป็นเท่าไหร่ ก็ชนะไอ้กวาไปเลยอะแต่แม่ยัง
เอ้ยมันต้องไปวัดกันที่กระปุกใหม่ดิเพราะต้องหยอดกระปุกใหม่แล้วไม่เหรอ
แต่หนูห้า
ใช่ต้องมาวัดกันที่กระปุกใหม่อีกว่าใครจะชนะกระปุกใหม่แม่ยังไม่ให้แคะเพราะว่าเพิ่งไอ้นี่เพิ่งหยอดไปยังไม่เต็ม
เดี๋ยวพี่จะไม่ใช้เงินเดี๋ยวพี่จะหยอดเลยนะ
แล้ว
ยังมีเวลาทำยอดอยู่เป็นต่อยังมีเวลาทำยอดให้แซงแตงกวาอยู่นะเพราะว่ายังไม่ปิดจบว่าใครชนะมันต่างกันกี่บาทนะพ่อ
13 บาท
ไอแตงกวาชนะไป13 บาทโอ้โหเก็บได้คนละ 4,200เลยอะ
แล้วพอ 5,000ก็ดูชนะไปอีกเลย
เออ
ฮะ
พ่อลูกเก็บได้คนละ 4,200เลยอะโคตรเก่งเลยอะ สมมุติตัดเศษออกไปเนาะเป็นต่อก็
ใช่
4,200 แตงกวาก็ 4,200 ลูกเก็บเงินแม่งโคตรเก่งเลยอะลูกเก็บได้คนละ 4,200 เลยอะพ่อมึงยังเก็บไม่ได้เลย สักบาทอะ
ปาไปกินข้าวต่อดีกว่า
ไป
ปิดคลิปก่อน
อ่ะปิดคลิปให้แม่หน่อย
จะอิ่มแล้วแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรามาทุบกระปุกแล้วก็นับเงินกันเดี๋ยวแม่จะเอาไปฝากให้เนาะ ส่วนเงินอันนี้แม่ขอแลกแม่จะเอาไว้ทอนลูกค้าเวลาลูกค้ามาซื้อของที่ร้าน อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายค่ะ
พบกับช่อง
เป็นต่อ
เป็นต่อ
แอนสามแต้
แอนสามแป
ม
ด
เอาให้พร้อมกันหนึ่งสองสาม
เป
เป็นต่อ
็นต่อแอ
แอนสามแต้
นสามแต้
ม
ง
โอเค